สำหรับท่านที่รักและชื่นชอบส้มมงคล และตัวท่านเองก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดีนักในการปลูกส้มมงคล ต่างๆ แล้วก็ไม่ออกดอกออกผลงอกงามดีเหมือนอย่างที่เราซื้อมาจากร้าน ต้นไม้ต่างๆนะครับแต่ตอนนี้มือเย็นพาทุกท่านไปพบกับ คุณลุงจุฬาจากสวนจุฬาส้มมงคลที่บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งถ้าหากท่านมีโอกาสได้ดูคลิปที่เป็นไลฟ์สดก่อนหน้านี้ มือเย็นเชิญชวนให้ทุกท่านที่ยังไม่ได้ดูไปดูก่อนนะครับสำหรับที่ท่านดูแล้ว วันนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดกันว่าในการปลูกเลี้ยงเจ้าส้มมงคลให้งอกงามดี มีผลตลอดทั้งปี สร้างความสุขให้กับคนที่รักและชื่นชอบในการปลูกส้มไว้ดูไว้ใช้งานด้วยนะครับ ไปรับชมเคล็ดไม่ลับในการปลูกส้มมงคลให้มีสุขภาพดีและก็สวยงาม ออกดอกออกผลให้เราได้ชื่นชมตลอดทั้งปีเลยครับ ไปดูกันครับ ถ้าวันนี้
ครับ
เราจะเริ่มต้นปลูกส้ม
ครับ
เรียกว่าส้มจี๊ดส้มมงคลต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ดินปลูกสำคัญยังไงครับคุณลุงครับ
ดินปลูกเนี่ย
ครับ
ทีแรกเราก็ปลูกโดยใช้กาบมะพร้าวผสมดินนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็ปลูกไปอย่างนั้นเลย
อ่า
ปรากฏว่าช่วงปี2 ปีแรกเนี่ยมันไม่งามเลย
ครับ อืม
ก็เลยต้องมาคิดพัฒนาสูตรดิน
ครับ
นะครับศึกษาจากเกษตรอำเภอบ้างแล้วก็ในอินเทอร์เน็ตบ้าง
ครับ ครับ
ปรากฏว่าจริงๆแล้วต้นไม้เนี่ยทุกชนิดเนี่ยมันจะต้องมีแร่ธาตุนอกจากปุ๋ยแล้วมีแร่ธาตุอาหารเสริม
ครับ
อะไรต่างๆเยอะนะครับ
อืมอืม
เราก็มาปรับปรุงดิน
ครับ
ครับสิ่งแรกที่เราเติมเข้าไปก็คือใช้ขี้วัวหมักนะครับเราจะหมักขี้วัวแล้วก็ราดด้วยน้ำ EM
ครับ
ครับประมาณ
เป็นเวลากี่วันครับคุณลุงเฉพาะเจ้า
กว่ามันจะเปื่อยเนี่ยมันก็ใช้เวลาเกือบเดือน
อืมเอากลมๆเลยเดือนหนึ่งเนาะอ่าล่างหลังราดวัน
นะประมาณเดือนหนึ่งนะครับเอาน้ำผสมน้ำหมักเนี่ยราดมัน
ครับ อืม
2-3 วันครั้ง
อ่าแสดงว่าส่วนผสมอย่างแรกเลยก็ต้องมีปุ๋ยคอกหมัก
ครับ ครับ
อ่าอย่างที่สอง
แล้ว ครับ
ดิน
ดินนะครับแล้วก็มะพร้าวสับ
อ่า แล้วก็มะพร้าวสับ
ครับแล้วก็ตอนหลังเราจะใส่
ครับ
ขี้เถ้าแกลบเพราะขี้เถ้าแกลบเนี่ยมีโพแทสเซียมเยอะมัน
อืม อ๋อ
จะทำให้รากมันออกได้ดี
อา
จะสังเกตว่ากล้าที่เราที่เขาเอามาให้เราเนี่ยเขาจะปักอยู่ในขี้เถ้าแกลบอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรเลย
ครับ อ๋อ
ครับ
รากเดินดี
รากมันก็จะออกเร็วฮะเราก็ใส่ขี้เถ้าแกลบเข้าไปหน่อย
อา ดินกี่ส่วนครับคุณลุงครับ
ดินประมาณ 25% เนี่ยเอาจะคิดเปอร์เซ็นต์ฮะ
25% แล้วก็ปุ๋ยคอกหมัก
ปุ๋ยคอกประมาณ 10% กาบมะพร้าวที่เหลือเป็นกาบมะพร้าวสับ
เป็นส่วนใหญ่
ครับเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีขี้เถ้าแกลบ
ครับผม ครับ
ประมาณ 5%
ครึ่งส่วน 5%
5% นิดเดียวเพราะว่าขี้เถ้าแกลบเนี่ยเรานอกจากมันเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะลดความเป็นกรดในดินได้เพราะเนื่องจากมันเป็นด่าง
อ่า อ่า
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราจะมีเครื่องวัด
ก็ โอ้เหรอ
ครับมีเครื่องวัด
วัด pH
pH
ครับ
เครื่องวัด pH เนี่ยจะต้องให้ได้อยู่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5
สำหรับปลูกส้มจี๊ดให้ได้ผลดี
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเป็นส้มเนี่ยไม่ควรจะเกิน 6 เพราะว่าส้มนี้เขาจะชอบเป็นกรดนิดหนึ่ง
อ่า ครับ
ครับ
แสดงว่าถ้าวันนี้แฟนๆมือเย็นฟังอยู่แล้วก็ผลปรากฏว่าเช็คและเช็คหลายรอบ
ครับ ครับ
pH ไปอยู่ที่ประมาณสัก7หรือ 6.5
ยิบซ้ำนิดหนึ่ง
ยิบซ้ำนิดนึง
ครับมันก็จะลดความเป็นกรด
นะครับสำหรับท่านที่รัก ส้มจี๊ดเนาะ
ครับ
คุณลุงบอกแล้วว่าเคล็ดลับก็คืออย่าพยายามให้ pH ของดินมันเกิน 6
มันสูงเกิน 6.5
6.5 ห้ามเกินเนาะ
ห้ามเกิน 6.5 ครับ
แบบนี้นี่สบายใจเรื่องดินปลูกแล้ว
แต่ว่า ในดินเนี่ย
ครับจะมีปัญหาไหม
เวลาผสมเนี่ย
ครับ
อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ลืมบอกไปเนาะก็คือซิงค์
คือ อ๋อเหรอคุณลุงเติมยังไงอ่ะ
ซิงค์เนี่ยเราผสมในน้ำ
ครับ
นะครับ แล้วก็ใส่บัวแล้วก็ราดในกองดินอ่ะ
ตอนที่เราผสมดิน
ครับ
อ่า
ประมาณสักฝาหนึ่งเนี่ย
อ่า
ฝาหนึ่งมันเข้มข้นมากอันเนี้ยเข้มข้นมากเพราะ
อ๋อ โอเคโอเคมันเข้มข้นมากอันนี้ต้องดูตามอัตราส่วนนะ
คือลืมบอกไปว่า
ครับ
ต้นตระกูลส้มมะนาวทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ขาดสังกะสีไม่ได้ถ้าขาดสังกะสีใบมันจะเป็นใบแบบนั้น
ใบแก้ว ใบเหลืองๆใบใสๆ
ใบเขาเรียกใบแก้ว ฮะ เนี่ยเขาจะเรียกว่าใบแก้ว
เพราะฉะนั้นตอนเราผสมดินเสร็จแล้วก่อนจะเอาไปปลูกเราผสมราดในกองดินนิดนึง
ครับ ฮะเขาราด ฮะ ใช่ใช่ความจริงเนี่ย
ครับ
สังกะสีนี่เขามีแบบเข้มข้นแบบนี้นะ
อ่า
กับแบบน้ำใส
เมื่อกี้คุณลุงให้แนวคิดไว้อย่างหนึ่งว่าส้มจี๊ดชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ
ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่ารดน้ำไปแล้วเขาแฉะไปหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
เวลาเรารดน้ำไปเนี่ย
ครับ
ความชื้นของดินเนี่ยมันจะอยู่ทั้งวันแหละแต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ย
อืม ครับ
หน้าดินมันจะแห้ง
นั่นน่ะสิครับ
หน้าดินแห้งตัวนี้ส้มเนี่ยรากมันจะอยู่ตื้นมันจะอยู่ประมาณขนาดเนี้ย
ลงไป10 เซน15 เซน
นะครับครับหน้าร้อนบางทีเราต้องช่วยมันโดยวิธีลด
ลดใบ
ใบฮะลดใบแล้วก็ให้หน้าดินมันชื้นหน่อย
ถ้าผมเอากาบมะพร้าวเอาฟางข้าวมาคลุมได้ไหม
ฮะ ก็ได้แต่ว่ามันไม่สะดวก
เออมันเป็นภาระเนาะ
ไม่สะดวกใช่ครับแต่ว่า
ก็คือให้พรมน้ำบ่อยหน่อย
ปัญหาของส้ม
ครับ
ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ
คือ
ศัตรูพืช
อ่า
ศัตรูพืชของ
มาเข้าเรื่องโรคและแมลงเลยมีอะไรบ้างครับคุณลุงครับ
ครับ ศัตรูพืชของส้มเนี่ย
ครับ
จะมีอยู่ที่
เจอเลยบ่อยๆ
เห็นชัดๆก็คือ หนอนชอนใบหนอนชอนใบนี่มันเกิดจากผีเสื้อตัวเล็กๆอ่ะ
มันไม่ดีเหรอครับคุณลุงมันให้เป็นลวดลายให้เลขด้วย
ไม่ นั่นนะครับแล้วมันก็จะไม่โตเลยเนี่ยนี่คือ
<laughs> อ๋อนี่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 จะเจอเราจะเจออยู่
ที่หนอนอันนี้เพี้ยไฟเพี้ยไฟ
อ่
นี่เป็นเพี้ยไฟ
อ๋อแสดงว่ามีเพลี้ยไฟด้วย
ครับเพี้ยไฟเนี่ยเห็นไหมมีอยู่แต่มันกินได้นิดหน่อยเพราะถึงตอนนี้เนี่ยที่มันเป็นเพี้ยไฟเนี่ย
อ่า อ่า มีหนอนชอนใบด้วยมีเพลี้ยไฟด้วยเพลี้ยไฟนี่อาการเขาเป็นยังไงครับคุณลุงเนี่ยใบหงิก
ครับใช่ เพี้ยไฟใบมันก็จะหงิกเลยใบหงิกแล้วก็หงิกทั้งยอดเลยนะเวลามันลงมาเนี่ยเพี้ยไฟมันตัวมันเล็กมาก
อ๋อ ครับ อืม
เล็กเท่ากับไรแหละตัวเล็กๆ
อืม แทบมองไม่เห็นเลย
แทบมองไม่เห็นใช่แต่ว่าถ้ามันลงแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
มันจะใบมันเนี่ยมันเริ่มกินเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้มันกินได้น้อยเพราะว่าเราฉีดยา
นี่คือหลังใบหน้าตาเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
แต่หน้าใบจะเป็นแบบนี้คือหงิกๆอย่างเงี้ยสันนิษฐานไว้ก่อน
ครับ ครับใบมันหงิกครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นหนอนชอนใบเนี่ยเราจะเห็นเลยเหมือนแผนที่มันจะไต่ไปแล้วมัน
อ๋อ
จะทำเหมือนเป็นฟิล์มอยู่หุ้มตัวมันอยู่
อืม
ครับ
จะเจอตัวหนอนด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเย็นๆเนี่ยนะ
ตัวหนอนด้วยใช่ใช่
เจอเลย
แล้วก็เราก็จะใช้ยาฉีดไอ้การฉีดยาต้นส้มเนี่ย
ครับ ครับเป็นไงครับคุณลุง
มันจะต่างกับต้นไม้อย่างอื่น
อ่า
ต้นไม้อย่างอื่นเราสมมติเราฉีดไปแล้วสมมติว่าเราฉีดอะบาเมกติน
ครับ อ่า
ใช่ไหม
ครับ
เราฉีดแล้วอีกประมาณสัก7 วันถึง10 วันเราจะฉีดอีกครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า
แต่ส้มไม่ได้
อ้าวเหรอ
ครับส้มไม่ทันเลยสมมุติว่าเพี้ยไฟลงเนี่ยนะ
ครับ
เราฉีดไปเนี่ย
ครับ
แล้วทิ้งไว้7 วัน
อืม
มันมาใหม่อีกคราวนี้
อืม
มันมาแล้วมันไม่ทันแล้ว ครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือที่นี่เนี่ย
อ๋อ ครับ
สมมติว่าเราฉีดอะบาเมกตินไปแล้วเนี่ย
ครับ
พออีก3 วันเราฉีด พวก
เชื้ออื่น
เชวิน
อ่า
เป็นผงอ่ะ
สลับใช้บ้าง
สลับใช้แล้วก็พอไปอีกสัก
อ่า
4-5 วันเราอาจจะใช้
ครับ
พวกไซเพอร์เมทริน
อืม
อิมิดาอะไรเงี้ยคือฉีด3
ครับอืม
ครั้ง
ครับเพื่อไม่ให้เขาดื้อยา
ครับ
อ่า
ต้องเปลี่ยนกลุ่มของยา <coughs> แต่ว่าระยะห่างเนี่ย
อ่า ครับ
ไม่เกิน5 วัน
อืมอันนี้คือถ้าเราจะใช้สารเคมีในการกำจัดเขาเนาะ
ครับ ครับเนื่องจากว่าเราต้องรดน้ำมาทุกวัน
ครับ
พอเรารดน้ำมันทุกวันเนี่ยแมงมันพอช่วงหลายๆวันปุ๊บยาเริ่มหมดมันมาละ
เหมือนเขารู้หน้าที่นะ
รู้มันมาไม่ทันเลยเมื่อก่อนนี้ไม่เคยทันเดี๋ยวนี้
มันจะกินอะไรแล้วนักหนาแล้วนอกจากนี้มีอะไรครับคุณลุงครับถ้าเป็นแมลงเนาะมีหนอนชอนใบ
ครับ ครับกับเพี้ยไฟฮะอันนี้เป็นหลัก
มีเพลี้ยไฟ แล้วโรคมีไหมครับคุณลุงครับใบไหม้ใบจุด
โรคแคนเกอร์ไม่มีแคนเกอร์เนี่ย
อ๋อ ครับ
เราจะฉีด copper
copper sulfate
ครับ
อ่า
สีเขียวๆอ่ะเป็นผงอ่ะ
ครับ อืม
ปีละ2 ครั้งแค่นั้น
ครับอ๋อ
แค่ปีละ 2 ครั้ง
ก็เอาอยู่แล้ว
แต่ว่าส้มจี๊ดเนี่ยแคนเกอร์ไม่ค่อยมี
ครับ
กลับไม่เหมือนมะนาว
อ๋อ เออเนาะ
ครับแคนเกอร์
มันผูก เหมือนจองกฐินกันเลยนะสำหรับมะนาวนะแคงเกอร์นะ
ใช่ครับแคนเกอร์จะเป็นที่มะนาวมากกว่าแต่ที่ส้มในแทบจะไม่มีแต่ว่าเราก็ปลูกกันฉีดกันไว้
อ่าโอเค
ตอนนี้วิธีให้ปุ๋ยเนาะ
ครับ ครับครับ
วิธีให้ปุ๋ยเนี่ยที่นี่
อ๋อ คุณลุงแนะนำว่าถ้าจะปลูกส้มจี๊ด
ฮะ
ควรจะให้ปุ๋ย
ครับต้องให้ปุ๋ย
ปุ๋ยปุ๋ยคอกไม่พอเหรอคุณลุงปุ๋ยหมักอะแบบที่คุณลุงหมักไว้ไม่หมักไว้
ไม่ โอ้โหไม่พอไม่พอ
ไม่หมักไว้
ไม่พอ
ไม่พอเหรอ
ส้มนี่กินปุ๋ยมาก
เอาเหรอ
ต้องใช้2577เทปปุ๋ยเม็ดเนี่ยนะ
อ๋อ ต้องมีสูตรนี้เลย2577
2577โรยทุกๆ20วัน
อืม โอเคนี่สำคัญเลย
โรยที่โคนต้นฮะ
2577ทุกๆ20 วัน
20 วันนะครับแล้วก็
รดน้ำตาม
เรารดน้ำตามใช่เพราะ257ละลายง่าย
ครับ
พอลดไปมันก็จะละลายหมดละ
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยทางใบปุ๋ยทางใบเนี่ยมันจะมีเราจะใช้2555
ปุ๋ยทั้งใบ 2555 เป็นปุ๋ยทางใบ
ฮะสลับกับ 30 20 10
30 20 10ครับผม
ครับสูตรปุ๋ยเกรดเนี่ยมันจะละลายน้ำได้
ครับ อันนี้คือละลายน้ำได้ดี2555เนี่ยใช้เป็นประจำ
ครับ ครับ
ทักกี่วันฉีดที
2555กับเนี่ยฉีดทุกๆ5วันสลับกัน กับ
30 20
30 30 20 10ฮะทุก
ทุก5วัน ถ้าแบบเรามีงานประจำ
ฮะ
ทำทุกวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ได้ไหมคุณลุงเนาะ
ได้ได้ 7วันก็ได้ฮะก็สลับกัน
7วันทีก็ได้เนาะ แต่ให้สลับกันก็คืออัน
แต่อันนี้คือปุ๋ยนะและยังมีอาหารเสริม
นี่นะปุ๋ยทั้งใบนะทุกท่านนะ2555
ครับ ฮะ
อันนี้คือ7วันแรกฉีดเสร็จปั๊บ7วันต่อไปให้ท่านใช้30 20 10 เนี่ยทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ
10 ฮะ ครับครับ
นะครับถ้ารักส้มจี๊ดนะ
แล้วก็
ครับ
อาหารเสริมมันเนี่ยที่เนี่ยจะใช้ยูนิเลต
โอ้
ยูนิเลตแต่ว่าก็มีหลายยี่ห้อนะเพราะว่า
มีหลายยี่ห้อนะ
บางตัวเนี่ยซึ่งแร่ธาตุในนั้นไม่พอเราจะเติมอย่างแมกนีเซียมเห็นไหมนิกสเปรย์อันนี้เป็นอันนี้สเปรย์นี่เหมือนกันกับไอ้ตัวโน้น
เปร อะไรเงี้ย โอเค
ฮะคือใช้สองยี่ห้อไง
ก็คืออาหารเสริมของคุณลุงในที่นี้ก็จะมีแมกนีเซียมมีเหล็กมีแมงกานีสมีโบรอน
แต่ ครับ ครับ
อยากให้เพียงแค่ปุ๋ยเกล็ดเท่านั้น
ครับ
เสริมด้วย
ครับอาหารเสริมนี่ก็จะฉีด15วันครั้ง
ครับผม นี่นะ 15วันครั้ง
ครับ
แล้วถ้าถึงรอบเขาไปถึงรอบที่เราฉีดพ่นปุ๋ยผสมรวมกันได้ไหม หรือแนะนำไม่แยกดีกว่า
ปุ๋ยกับอาหารเสริมจะไม่
อ๋อคุณลุงจะแยกกัน
รวมกันฮะเพราะว่าแร่ธาตุบางอย่างเนี่ยมันตกตะกอนทำให้ปุ๋ยมันตกตะกอนแล้วพืชมันกินไม่ได้
ครับ อ๋อ มันพากันไป
ใช่
ถ้าขยันดีกว่าเนาะปลูกส้มจี๊ดเนาะก็คือ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นอาหารเสริมกับปุ๋ยนี่เราจะไม่รวมกันแก้ว
ครับ แสดงว่าถ้าทำตามสูตรของลุงในการให้ปุ๋ยเนี่ยหนึ่งละโรคอย่างยกตัวอย่างเช่นโรคใบแก้วจะน้อยลงแล้ว
ฮะ จะน้อยลง
ลงมากๆเลย
แทบจะไม่ค่อยมี
และนอกจากนี้การให้ผลก็จะให้ดอกจะสม่ำเสมอ
ฮะ ผลเนี่ย นะถ้าต้นสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันจะออกดอกเยอะมากเนี่ยดอกเนี่ยอันนี้ขนาดเราเด็ดทิ้งไปแล้วนะครับมันก็ยังออกคือส้มมันจะออกดอกตลอดเวลา
ครับ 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 โอ้ผมรู้แล้ว
ตราบใดที่ต้นมันสมบูรณ์มันจะออกดอก
ครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปลูกส้ม
ฮะ
ไม่มีดอกให้เห็นเลยคือเราซื้อมาส้มเต็มต้นเลย
ฮะ ฮะ
ผลเต็มต้นเลยแล้วก็หลุดร่วงไปเรื่อยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังไม่มีใบใหม่ช่อดอกใหม่ออกมา
ฮะ ฮะฮะ
แสดงว่าต้นยังไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์ปุ๊บมันจะออกดอกเลย
สำคัญตรงนี้
ครับ
ก็แสดงว่าเราต้องทำอะไรที่ไม่เหมือนที่คุณลุงบอกเมื่อครู่นี้
ครับ
สักอย่างหนึ่งเช่นไม่ให้ปุ๋ย
ฮะ
ไม่ฉีดพ่นปุ๋ยทั้งใบ
ฮะ
แบบนี้หรืออาจจะแดดน้อยเกินไป
แดดน้อยเกินไปก็ไม่ได้ก็คือแดดอะวันหนึ่งต้องให้ได้50%ของ
ก็เป็นไปได้เนาะ ครับ
ของแดดทั้งวัน
ครับมีแดด9ชั่วโมงก็ของเราก็ต้องมา4 ชั่วโมงแล้ว
ครึ่งหนึ่งใช่ใช่
เนาะนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าจะปลูกส้มจี๊ดไว้ทิศตะวันออก
ครับ ฮะ
แล้วได้รับแสงแดดตั้งแต่8โมง 7ครึ่งวันอันนี้ได้เนาะหรือถ้าจะทำเลไม่ดี
ครึ่งวัน ได้ ได้ได้ แต่ถ้าอยู่ในร่มเลยไม่ได้
ไม่ได้ไม่แนะนำเนาะนะครับ
ฮะ ฮะ ใช่
ทีนี้เมื่อกี้ผมเห็นคุณป้าใช้กรรไกรตัดกิ่งเนี่ยคุณลุง
อ๋อ กิ่งเนี่ยบางที
มันต้องซื้อแบบโค้งๆแบบนี้ไหม
อันนี้มันตัดง่ายมันตัดง่าย
อ๋อ อ่า
แบบนี้โค้งๆเนี่ย
ครับอ๋อมันแทรกเข้าไป
เพราะกิ่งเล็กๆอ่ะมันเล็มได้บางทีเขาต้องเสียบเข้าไปเล็มดอกอย่างเงี้ยเพราะเวลาเขาเก็บดอกเนี่ย
อ่า อ่า อ๋อมันก็จะง่ายขึ้น
มันง่ายฮะบางทีเขาจะเสียบมันจะได้ไม่โดนกิ่ง
อ่า ครับ โอ้แต่ปลูกส้มนี่ต้องละเอียดอ่อนในการมาไล่
ใช่เนี่ยเวลาเราเก็บดอกเนี่ยนะเสียเวลาเป็นวันๆนะ
ปลิดดอกเนาะ ครับ อ๋อ
มันออกทีมันออกขาวทั้งต้นเลยนะมันไม่ออกอย่างนี้หรอก
อ่า เพราะเราสมบูรณ์
ครับมันออกขาวทั้งต้นเลยอ่ะ
อ่า ครับ
แล้วเราก็มานั่งเก็บต้นหนึ่งอ่ะหมดไป5
ครับ
นาที10 นาทีแล้ว
<laughs> แต่ทุกท่านที่ดูอยู่ปลูกเลี้ยงอยู่ที่บ้านไม่ต้องมาเด็ดไม่ต้องนะเพราะว่าคุณลุงไม่ต้องการให้เขาออกดอกตอนนี้
ไม่ต้อง ไม่ต้องเว้นแต่อย่างนี้ฮะ เว้นแต่ว่าเราต้องการให้ต้นมันสูง
ครับ อ๋อ
ถ้าต้นมันเตี้ยเราอยากให้สูงเราต้องเก็บดอก
ครับ
เพราะว่าพอเก็บดอกปุ๊บเดี๋ยวมันจะแตกยอดทางนี้แล้วมันก็สูงขึ้น
อืม อ่าเขาจะเป็นใบขึ้นไปอ่า
ครับขึ้นไปประมาณครั้งหนึ่งก็เกือบ10 เซนอะ
อืมอ๋อทุกๆชุดที่เราเด็ดดอกออกครับ
ชุดใช่เพราะเด็ดดอกปุ๊บมันจะออกเป็นฝอยเล็กๆนะแทบมองไม่เห็นนะ
ครับ ครับอ่า
อันนั้นมันเริ่มออกดอกแล้ว
ครับ
พอประมาณอีกสัก2 อาทิตย์มันโตขึ้นมาแค่นี้นะ
อ่าเราก็จัดการเลย
ครับ มัน
อืม
ก็จะสวยแต่ว่าไอ้ช่วงที่มันกำลังโตเนี่ยต้องฉีดยาตลอด
ครับ คุณลุงครับถ้าขี้เกียจอ่ะเห็นยอดเนี้ยนะ
ฮะ
ผมเห็นยอดเนี้ย
ฮะ
มีดอกผมขี้เกียจมาทำแบบคุณลุงอ่ะผมตัดชึบแบบเนี้ยเพื่อให้เขาแตกข้างไปอย่างเงี้ยควรทำ
ก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
เหมือนกันก็มันก็จะแตกเป็นพุ่มออกมาอย่างนี้ฮะ
อ่าแต่อย่าลืมว่าส้มจี๊ดเนี่ยเราไม่ต้องการเห็นเขาแบะออก
ใช่ใช่ใช่
เราอยากเขาได้ชะลูดขึ้นไป
ครับ คือแล้วแต่คนชอบฮะบางคนเขาก็ชอบเป็นพุ่มก็มีนะ
อ่า อ่า
บางคนเขาบอกว่าของเขาไม่เอาไม้ค้ำ
อ่า
เวลาเขามาสั่งอ่ะ
เขาอยากให้มันปรกๆ
ฮะใช่ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่นะ
มีแล้วแต่คนชอบ
ครับ
ครับ
อืมมีสูตรเรื่องอื่นไหมครับคุณลุงคืนวันเพ็ญต้องทำอะไรอย่างงี้มีไหม
อ๋อไม่มีก็คือเพียงแต่ว่าเขาต้องดูฟอร์มมันด้วยบางทีมันแตกข้างๆนี่ล่างๆเนี่ย
<laughs> อ่า ครับ
ก็ต้องเด็ดมันออก
อ่า
ให้มันมีโคนต้นหน่อย
ครับ ให้โคนเปลาลง
ครับ บางทีมันออกมาอย่างนี้เลยออกมาจากดินตรงนี้เลยซึ่ง
อ่า อ่า แข็งใจตัดออก
ฮะต้องเอาออก
อ่า
ฮะให้มันมาเลี้ยงข้างบนนี้
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องของการตัดแต่งกิ่ง
ครับแต่ตัดแต่งกิ่ง
กิ่งแห้งกิ่งตายตัดออก
ครับ
ใบเป็นโรคใบหนอนชอนใบอะไรนะเพลี้ยไฟกิน
ครับ ครับ ครับ
เด็ดออก
ครับ
แล้วก็ถ้าเขางอกอยู่บริเวณโคนต้นเนี่ย
ครับก็กิ่งที่งอกตามโคนต้นก็เด็ดออก
ถ้า อ่า เอาออกด้วยเพื่อให้ลำต้นเขาโปร่ง
ครับ ให้มันมาเลี้ย งต้นส่วนใหญ่ครับ
มาเลี้ยงข้างบน ฟอร์มจะสวยกว่า
ครับใช่ใช่
นะครับ ยืนยันอีกทีว่า ส้มจี๊ดส้มมังกร
ครับ
ออกลูกทั้งปี
ทั้งปีฮะทั้งปี
ให้ดอกดกอยู่แล้วตามธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติมันจะชอบออกดอกอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ
ครับที่นี่จะต้องเด็ดดอกทิ้ง
แล้วก็สูตรดินปลูกคุณลุงจุฬาก็ให้มาเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมขออนุญาตอย่างนี้ครับคุณลุงครับ
ครับ ครับ
ผมมีของฝากเราอายุเยอะ
ครับ
ผมชวนคุณลุงใช้ชีวพันธุ์ในการป้องกันกำจัดครับใช้ชีวพันธุ์ดีกว่า
ฮะ ใช่คือพยายามจะเปลี่ยนเป็นชีวพันธุ์ไงแต่ว่า
มันทำให้เรา บางอย่างมันเอาไม่อยู่
ไม่อยู่จริงเพราะอย่างที่ผมบอกอะ
ครับ
ไอ้ยอดที่มันแตกเนี่ยในช่วงแตกยอดแต่ว่าก็ระยะเวลาที่เราใช้เนี่ยจะสั้นก็คือเราฉีด5วัน3ครั้ง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ชีวพันธุ์ละ
ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณคุณลุงจุฬามากๆเลยนะครับที่อนุญาตให้มือเย็นได้พบปะพูดคุยด้วยแล้วก็นำเคล็ดลับดีๆในการปลูกเลี้ยงเจ้าต้นส้มแสนรักมาฝากทุกท่านนั่นเองแต่สิ่งที่จะทิ้งท้ายบอกทุกท่านนะครับว่าหลายๆท่านดูผลงานของคุณลุงจุฬาไว้เป็นตัวอย่างได้เลยคุณลุงจุฬาเป็นข้าราชการเกษียณซึ่งหันมาปลูกส้มในช่วงวัยเกษียณได้ไม่กี่ปีนี้เองนะครับแล้วคุณลุงก็หมั่นเรียนรู้แล้วก็ปลูกได้งามสะพรั่งแบบนี้การเรียนรู้แล้วก็การหมั่นสังเกตหมั่นทดลองทำให้คุณลุงสามารถจะปลูกส้มได้งอกงามแล้วก็ให้ผลสะพรั่งอย่างที่ทุกท่านเห็นนั่นเองอุปนิสัยแบบนี้เป็นสิ่งที่คนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ควรจะมีไว้ด้วยนะครับและถ้าหากท่านผ่านไปผ่านมาแถวบางใหญ่ นนทบุรีเชิญชวนทุกท่านได้แวะไปที่สวนจุฬาส้มมงคลสามารถจะค้นหาจาก Google แล้วก็ปักหมุดไปได้เลยนะครับหมุดที่ปักอยู่ใน Google แม่นมากๆถึงหน้าสวนเลยและที่สำคัญก็คืออย่าลืมติดต้นส้มจากสวนของคุณลุงกลับมาด้วยนะครับแนะนำว่าเอารถกระบะไปดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ต้นใหญ่โตเลยและสิ่งที่มือเย็นต้องขอบคุณมากๆเลยก็คือ Apply Chem ประเทศไทยที่สนับสนุนการเดินทางในทุกๆทริปของมือเย็นและถ้าหากท่านประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงจัดการกับต้นไม้ของท่านอยู่แล้วก็และตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับระบบนิเวศในสวนของเราก็เชิญชวนท่านได้ใช้ชีวพันธุ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวพันธุ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวพันธุ์ในการป้องกันกำจัดแมลงโดยที่ไม่ทิ้งสารเคมีต่างๆเหล่านั้นให้เป็นอันตรายกับสวนของเราซึ่งจะเป็นอันตรายทั้งต่อเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะครับสามารถสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada และก็รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้ท่านสามารถจะ add ไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ มีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ เชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรก กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร และนอกจากนี้แล้ว ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่รักชื่นชอบส้มมงคลหรือส้มจี๊ดด้วยกัน แล้วก็เชิญชวนท่านได้กดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ อย่าลืมไปเที่ยวสวนจุฬาส้มมงคลด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ต้นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีสีสุกสว่างมากๆ เหมาะอย่างยิ่งที่จะปลูกไว้กับต้นไม้อื่น ๆ ที่มีสีเข้มของใบมากกว่า และที่สำคัญก็คือเขาเป็นต้นไม้ที่โตเร็ว นอกจากนี้ความโดดเด่นจากใบที่สุกสว่างดั่งกับสีทองนี้ ก็จึงทำให้ชื่อที่ตั้งขึ้นในภาษาไทยนั้น เป็นชื่อที่ไพเราะเพราะพริ้งมากๆ ชื่อเดิมคือชะแมบทอง แล้วก็ชื่อใหม่ที่ไฉไลแล้วก็น่าปลูกมากยิ่งขึ้น ก็คือทองนพเก้าหาก